ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ รู้ไปถึงหูพ่อ พี่เพลินจะเป็นยังไง พี่แสนคำเมือง
กำลังคิดอะไรอยู่นะจ๊ะพี่เพลินเมียรัก
พี่แสนคำเมืองมาก็ดีแล้วจ้ะ
รอสักครู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอลันนิดหนึ่งครับขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวที
ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า
มอบให้กับนางเอกน้องเจนของเรานะครับขอบคุณ สำหรับพี่น้องที่ติดตามเป็นกำลังใจ
กำลังคิดอะไรอยู่นะพี่เพลิน
พี่เพลินก็กำลังคิดเรื่องของเราอยู่นะจ้า พี่มาก็ดีแล้วพี่เพลินเนี่ยกำลังคิดว่า เราสองคนไปบอกความจริงกับท่านพ่อดีไหมจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เพลิน พี่แสงคำเมืองคิดว่าเรื่องของเราทั้งสองคนในตอนนี้ ถ้าหากว่า พ่อขุนพิชัยได้รู้ ไหนเลยพี่ จะมีชีวิตกลับสู่แผ่นดินนครธมได้นะจ๊ะพี่เพลิน พี่ว่าพี่เพลินใจเย็นๆก่อนนะ ที่พี่มาหาพี่เพลินวันนี้เนี่ย พี่มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ที่จะมาบอกให้พี่เพลินได้รู้
เรื่องสำคัญ
ใช่จ้ะ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
พี่แสงคำเมือง อยู่ที่บ้านทุ่งทองกวาวมานานหลายปี จนตอนนี้พี่เรียนจบแล้ว และที่สำคัญ เราทั้งสองคน ก็แอบรักรอบได้เสียกัน ตอนนี้พี่เพลินก็ตั้งท้องแล้วด้วย
จ้ะ
มันถึงเวลาที่พี่ จะต้องเดินทาง ไปจากบ้านทุ่งทองกวาวแล้วนะจ๊ะพี่เพลิน
พี่แสงคำเมือง นี่พี่พูดอะไรออกมา แค่พี่เพลินบอกว่า พี่เพลินจะพาพี่แสนคำเมืองไปบอกความจริงกับพ่อ แค่นี้ พี่แสนคำเมืองจะต้องทิ้งพี่เพลินกับลูกไปอย่างนั้นเหรอ
ไปก่อนนะพี่เพลิน พี่เพลินฟังพี่ก่อน ลูกในท้องของพี่เพลิน เปรียบเสมือนโซ่ทองที่คล้องใจพี่แสงคำเมืองเอาไว้ ไม่มีวันที่พี่ จะทิ้งพี่เพลิน และก็ทิ้งลูกของเราไปได้ พี่เพลินต้องเชื่อใจพี่นะ พี่เพลินฟังพี่ มันถึงเวลาที่พี่ จะต้องเดินทาง กลับสู่แผ่นดินนครธมแล้วพี่เพลิน
อย่าทิ้งพี่เพลินไปเลยนะพี่แสนขโมย
พี่เพลิน ไม่ต้องร้องไห้นะ พี่เพลินไม่เชื่อใจพี่เหรอ พี่สัญญา
พี่เพลินต้องเชื่อใจพี่นะจ๊ะ
พี่จะรีบกลับมารับพี่เพลินและลูก ไปอยู่ที่นครธมกับพี่
พี่เพลินจะรอ จะรอพี่แสนขโมยอยู่ที่นี่นะจ๊ะ
รอพี่นะพี่เพลิน พี่ต้องพราก จากน้อง ไป สักสอง สามเดือน จงอยู่กับเงา เฝ้ากับเรือน อย่าคบเพื่อน มัวเมีย อันตอนนี้ อุปมา เหมือนพี่ ทำนา ใส่ปุ๋ย อย่าให้ใครมาลุย หรือ มาคุย มาเคีย อันเรื่องลูก ในท้อง ขอ บอกน้อง ฟันธง ไม่โกงลง จะขอส่ง ขอ เสีย หากว่าถึง แม่พ่อ แล้วจะ เอาวง มารับ ถ้าพ่อน้อง ต้องบังคับ พี่จะมารับ ไกลเกลี่ย พี่เป็นกษัตริย์ มีศักดิ์ศรี พี่จะไม่หนี หน้าเมีย
สัญญากับพี่เพลินแล้วนะ
พี่สัญญาพี่เพลิน พี่จะรีบกลับมารับพี่เพลินกับพี่ ให้เร็วที่สุด อย่าคิดมากนะพี่เพลิน
จะเชื่อ สัญญา ที่ให้ จะตั้งใจ ทนรอ น้องทำลับลับ ละลอ เมื่อรู้ถึงพ่อ จะเสีย เมื่อพี่ เพลินตั้งท้องพ่อรู้ คงต้อง บังคับ พ่อ คงด่า น้องยับ และพัน คงปรับ สารเดีย น้องคงลำบากเมื่อพ่อ มาบีบ ให้พี่ จงรีบ มาเคลียร์
พี่จะรีบมานะพี่เพลิน
สร้างความเสียใจกับ
ดูไม่ดีนะ
จะดูแลตัวเองให้ดีนะ
พิเพลิน
รีบกลับมารับพี่เพลินนะจ๊ะ
พี่จะรีบกลับมา